สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้อง จะพามาทำผัดเห็ดหลินดำใส่เต้าหู้หลอดค่ะพี่น้อง ส่วนผสมต่างๆ ก็จะมีเห็ดหลินดำนะคะ เต้าหู้หลอดจะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ หั่นเคิ่งนะคะพี่น้อง แล้วก็หอมใหญ่นะคะ เอาใส่เล็กใส่ต้มซุปค่ะพี่น้อง แล้วก็กระเทียม ต้นหอม แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ นะคะพี่น้อง เมนูนี้เป็นเมนูที่คิดอยากนะคะพี่น้อง ก็เลยดัดแปลงเอาค่ะ ถ้าจะเฮ็ดแต่ผัดเห็ดนะคะพี่น้อง ก็อยากกินเต้าหู้ด้วยค่ะ ก็เลยจะใส่ลงไปด้วย มาดูกันค่ะพี่น้องว่าผัดออกมาสิเป็นจั่งใดนะคะ เดี๋ยวตั้งกระทะให้ร้อนก่อนจ้า เอาละค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลย บางคนก็จะเอาเต้าหู้ลงไปจวดไปผัดด้วยนะคะ แต่ย่าต้องการเต้าหู้นุ่มๆ ค่ะ เพื่อให้คนแก่กินได้ด้วยค่ะพี่น้อง หรือผู้ใดสิมักเนื้อสัตว์ก็เพิ่มหมูสับลงไปก็ได้นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ รวนผัดกระเทียมให้หอมค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ตามด้วยเห็ด เดี๋ยวจะเอาเห็ดลงไปผัดก่อน เพราะว่าเพิ่นบ่มักกินเห็ดนะคะ เพราะย่าบ่ได้ลวกเห็ด ย่าก็เลยจะผัดเห็ดให้มันสุกคักๆ แล้วค่อยใส่อย่างอื่นค่ะ บ่คือกันเด้อพี่น้องนะคะ แต่ละคนค่ะ ลูกต่างพ่อต่างแม่มาอยู่ด้วยกัน หรือว่าย่ามาเฮ็ดงานให้เพิ่นจั่งซี้ เพิ่นก็กินอีกแบบหนึ่ง ย่าก็กินอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ใบหอมค่ะพี่น้อง แบบหนึ่ง เฮาก็เลยต้องเฮ็ดให้ถูกปากทุกคนค่ะ ใส่น้ำนิดนึงค่ะ เป็นหยังคือมักกินเห็ดหลินดำ กินหลินขาว พี่น้องจะถามนะคะ เพราะว่ามันหาง่าย สอง ราคาถูกนะคะ สาม คือนุ่ม เวลาผัดคักๆ มันคือนุ่มกรุบๆ แน่หน่อยๆ ค่ะ พี่น้อง แซ่บนะคะ ถ้าเป็นเห็ดฟางก็ค่อนข้างจะแพงแน่ค่ะ ย่าก็เลยบ่ค่อยได้ซื้อ และอีกอย่างหนึ่งบ่ค่อยเจอเห็ดฟางเลยค่ะ จากนั้นใส่หอมใหญ่ลงไป อันนี้เฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินนะคะ ย่าเลยต้องหั่นเห็ดให้เป็นครึ่งหนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็นให้หนุ่มๆ สาวๆ หรือว่าผู้ใดฟันดีๆ ย่าใส่เป็นท่อนเลยค่ะ เพราะว่ามันจะให้อีกอารมณ์อีกแบบหนึ่งนะคะพี่น้อง แต่ผู้เฒ่ากินได้ติดคอค่ะ เติมน้ำลงไปหน่อยนึงค่ะ นะคะ ผู้ใดมักหอมใหญ่กรุบๆ กรอบๆ ก็ไม่ต้องผัดนานค่ะ แต่ใครชอบแบบว่าเละๆ นะคะ ผัดได้อีกค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวจะใส่ผงปรุงรสลงไปหน่อยนึงค่ะ ผัดต่อให้สุกค่ะ นี่ค่ะ เติมน้ำอีกหน่อยนึงค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะใส่พริกชี้ฟ้าลงไป ตามด้วยน้ำมันหอยนิดหน่อยค่ะ ยายสิบ่ใส่หลาย เพราะว่าน้ำมันหอยใส่หลายมันสีดำ สีอาหารเฮาสิบ่สวย แต่ว่ารสชาติมันแซ่บอีหลีค่ะ มีซีอิ๊วขาวค่ะ ประมาณนี้ เพราะว่าเฮาใส่ผงปรุงรส ใส่น้ำมันหอยแล้ว อารมณ์ของผัดเมนูนี้นะคะพี่น้อง มันจะออกแบบรสอ่อนๆ นะคะ น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่เต้าหู้หลอดลงไป ขอบอกว่าคนแฮงบ่ได้ค่ะ เต้าหู้เฮาจะเละค่ะ พยายามพลิกๆ มันค่ะพี่น้อง ภาษาไทยเอิ้นอิหยังเนาะ พลิกๆ ไป พยายามเขย่าค่ะพี่น้อง ให้มันเข้ากัน เพื่อนๆ สิว่าจักเว้าอีหยัง จักว่าพลิกๆ คืออีหยังนะคะ นี่ค่ะ พยายามกลับกันจังซี่เลยค่ะ ที่จริงอะ อุ้ย โทษค่ะ โอ้ ขอโทษขออภัยหลายค่ะ ที่จริงบ่แตกเด้อค่ะพี่น้อง บ่แตกเด้อค่ะ ไม่ใช่ว่าถ้วยแตก ที่จริงอะเต้าหู้อะมันสุกอยู่แล้วนะคะพี่น้อง มีพี่คนหนึ่งที่เคยเฮ็ดงานกับเยาสมัยเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ลาวมาเบิ่งคนไข้นะคะ ลาวสิหั่นกินเลยค่ะ ลาวสิบ่ต้มบ่ทอดอิหยัง หั่นออกจากหลอดมันนะคะพี่น้อง ก็นั่งปาดกินปาดกินนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเต้าหู้นี่มันสุกอยู่แล้วค่ะ เราเอามาคนๆ ผสมแล้วก็กินได้เลยค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเยาขออนุญาตชิมรสกันค่ะ หวานเค็ม แล้วก็นัว โอเคอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ ค่อนข้างจะออกเค็มนิดนึง แต่ไม่มีปัญหาค่ะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวเฮากินกับข้าวสวยนะคะ หรือผู้ใดบ่มักเค็มนะคะ ผงปรุงรสให้ลดลงเลยค่ะพี่น้อง อันนี้จะบอกตรงๆ เลย เค็มก็คือเค็ม บ่เค็มก็คือบ่เค็มนะคะ เพราะฉะนั้นอาหารทุกชนิดพี่น้องบ่ต้องกลัวว่าสิตั๋วนะคะ บ่มีการตั๋วค่ะ แซ่บก็คือแซ่บค่ะพี่น้อง ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ เปิดไฟแรงๆ นี่ค่ะ เขย่า เห็นบ่ค่ะ เต้าหู้นะคะพี่น้อง มันจะดูดน้ำเข้าไปเบิดนะคะพี่น้อง น้ำที่เฮาผัดนะคะ ทีนี้รสชาติทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในตัวเต้าหู้นะคะ รสจัดบ่เป็นหยัง เต้าหู้มันดูดไปมันสิแซ่บ มีความนัวค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ เห็ดหลินดำผัดเต้าหู้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวเยาจะเอาให้เบิ่งทั้งกระทะนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าใส่จานมันจะไม่สวยค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ ผัดเห็ดหลินดำใส่เต้าหู้หลอดค่ะพี่น้อง เป็นเต้าหู้ไข่นะคะ เป็นเมนูที่แบบว่าเพื่อสุขภาพค่ะ ไม่มีเนื้อสัตว์เลยค่ะพี่น้อง นอกจากเต้าหู้ไข่นี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ รสชาติจะออกหวานเค็มนัวนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ หวานเค็มนัว แล้วก็น้ำมันมีเลยพี่น้อง เต้าหู้ดูดเข้าไปเบิดค่ะ เยาก็เลยน้ำแห้งคอลอจังซี่ค่ะ บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง พอมันหายร้อนเดี๋ยวน้ำมันจะออกมาเองค่ะ ไม่ต้องไปเติมอะไรเพิ่มทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องนะคะ พริกชี้ฟ้าสามารถใส่เพิ่มได้อีกค่ะ สำหรับคนกินเผ็ดเนาะค่ะ ผู้ใดบ่กินเผ็ดหรือว่าบ่ชอบกิน มันบ่เผ็ดดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันสิมีกลิ่นของพริกชี้ฟ้านะคะ ก็บ่ต้องใส่หลายนะคะ ของเยาใส่ไปครึ่งเม็ดค่ะพี่น้อง ก็จะสีสันหน้าตาประมาณนี้ค่ะ เต้าหู้หลอดค่ะ จะนุ่มค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ ละลายในปากนะคะ เยามักมักค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็พี่น้องบ่ต้องคนหลาย ใช้วิธีการเขย่านะคะพี่น้อง ภาษาไทยเนาะ เขย่า ภาษาอีสานเอิ้นพลิกค่ะ เยาเอิ้นบอกพลิก พลิก พลิก กลับไปกลับมาค่ะพี่น้องนะคะ คนๆๆ ก็ปิดไฟกินได้เลยค่ะ ส่วนหอมใหญ่ผู้ใดมักสุกแบบนี้ก็ผัดคือเยาค่ะ ผู้ใดมักกรอบๆ ก็บ่ต้องเอาโดนจังซี่นะคะพี่น้อง ปิดท้ายด้วยต้นหอมค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อค่ะพี่น้อง มาค่ะ ทุกผู้ทุกคนเอาถ้วยเอาชามมาค่ะ กินผัดเห็ดหลินดำใส่เต้าหู้หลอดจ้า